ที่ไทยในช่วงหลังๆมานี้เราจะเห็นผู้ประกอบการเอาใจคนรักสัตว์นะคะ พากันทำสถานที่ท่องเที่ยวที่พักต่างๆ เป็นเทรนด์ของ Pet Friendly ในจีนก็เช่นเดียวกันค่ะ เทรนด์นี้กำลังมาแรงการเดินทางท่องเที่ยวพร้อมกับสัตว์เลี้ยงแสนรัก China Media Group รายงานว่าการท่องเที่ยวที่เติบโตช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงหลายด้าน ซึ่งปัจจุบันนักท่องเที่ยวหลายคนชอบการเดินทางพร้อมกับสัตว์เลี้ยงแสนรัก โรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองซูโจวซึ่งอยู่ที่มณฑลเจียงซูของจีน ให้บริการห้องพักแบบเป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยง ห้องพักทั้ง เก้า ห้องจะถูกจองเต็มหมดทุกวันนะคะ ขณะที่เครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงอัตโนมัติ น้ำพุกระบะทรายสำหรับแมวก็ขายดีขึ้นอย่างมาก เพราะตอบโจทย์เวลาที่เจ้าของไม่อยู่บ้าน และต้องปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอยู่เองตามลำพัง ส่วนบริษัทผู้พัฒนาสินค้า เอ ไอ ในเมืองเซินเจิ้นของมณฑลกวางตุ้งค่ะ ก็ได้พัฒนากล้องที่สามารถจดจำลักษณะการเคลื่อนไหวของสัตว์เลี้ยง มีฟังก์ชันช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถโพสต์ภาพจากระยะไกล และโพสต์ภาพลงในโซเชียลมีเดียได้ เพียงหนึ่งปีที่ผ่านมากล้องรุ่นนี้นะคะ มียอดขายมากกว่า เจ็ด ล้านหยวน หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ สามสิบห้า ล้านบาททีเดียวค่ะ ด้านหัวหน้าผู้พัฒนาสินค้าไฮเทค กล่าวว่าทางบริษัทกำลังพัฒนานวัตกรรม ที่รองรับไลฟ์สไตล์ของคนรักสัตว์เลี้ยงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ทำให้บริษัทเติบโตอย่างรวดเร็ว มีรายงานเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงของจีน ช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระบุว่าตลาดการบริโภคสินค้าและบริการที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง มีมูลค่าสูงมากๆ ถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะตกประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ คาดการไปว่าตลาดการบริโภคสินค้าที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยง อาจจะมีมูลค่าสูงขึ้นไปถึง หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ